สวัสดีครับในเรื่องเซียวฮื่อยี้เนี่ยผมได้ทำคลิปพูดถึงความรักของเซียวฮื่อยี้กับทิซิมลังไปแล้ว ในคลิปนี้จะมาพูดถึงความรักของเซียวฮื่อยี้กับโซเอ็งบ้าง คู่นี้เจอกันครั้งแรกนะก็ตอนที่เซียวฮื่อยี้จะไปบุกถ้ำราชาหนูใช่ไหมก็ไปเจอโซเอ็งเนี่ยนางก็โชว์วิชาตัวเบาที่น่าเหลือเชื่อ แต่ว่าเซียวฮื่อยี้เนี่ยก็ดูออกว่ามันไม่ใช่วิชาตัวเบาจริงๆหรอกมันจะต้องเป็นกลไกอะไรสักอย่างเขาเป็นคนแรกเลยนะที่มองออกก็เลยทำให้โซเอ็งเนี่ยสนใจขึ้นมาจากนั้นเนี่ยก็ไปเห็นตอนที่เซียวฮื่อยี้ไปเจอกับราชาหนูก็ไปสู้กันใช่ไหมตอนเขาใกล้จะตายเนี่ยเขากลับยิ้มให้นางนางก็เห็นว่าเออผู้ชายคนนี้น่าสนใจขนาดนี้จะปล่อยไปได้ยังไงนางก็เลยช่วยออกมา สิ่งที่ทำให้นางสนใจเขาเนี่ยนอกจากว่าเขาเป็นคนฉลาดมีความกล้าหาญที่ไปกล้าต่อกรกับราชาหนูใช่ไหมยังมีอีกอย่างนึงก็คือความตลกเซียวฮื่อยี้เนี่ยเป็นคนที่แบบพูดเก่งมุกเยอะตอนที่นางช่วยเขาออกมาเนี่ยก็ได้คุยกันตอนนั้นนางก็หัวเราะตลอดเลย คือโซเองเนี่ยนางเป็นคนฉลาดใครจะทำอะไรหรือว่าจะพูดอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในการคาดการณ์ของนางได้หมดมีแต่เซียวฮื่อยี้เนี่ยแหละที่แบบนางดูไม่ออกมันก็เลยน่าสนใจในนิยายบอกว่านับตั้งแต่นางถือกำเนิดมาจนบัดนี้ไม่เคยหัวเราะอย่างเบิกบานใจถึงเพียงนี้มาก่อน เออและเนี่ยแหละน่าจะทำให้นางหลงรักเขา ส่วนทางฝั่งเซียวฮื่อยี้มุมมองที่เขามีต่อโซเองก็มีแต่ความประหลาดใจเหมือนกันเขาเจอผู้หญิงมาเยอะแล้วนะแต่ว่าไม่เคยเจอใครเป็นแบบนี้นางเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนมากนางชอบเซียวฮื่อยี้นางก็บอกมาตรงๆว่าชอบ นิสัยนางจะต่างจากที่ซิมลังเยอะเลยคือที่ซิมลังเนี่ยจะมีความอ่อนไหวมีความอมทุกข์อยู่บ้างแล้วก็จะเก็บซ่อนความรู้สึกในใจแต่ว่าโซเองเนี่ยจะตรงข้ามนางเป็นคนอารมณ์ดีเปิดเผยชอบก็บอกว่าชอบเลยไม่ปิดบัง และไม่ใช่แค่ยอมรับกับเซียวฮื่อยี้เท่านั้นนะต่อหน้าคนอื่นเนี่ยนางก็กล้าแสดงออกชัดเจนเหมือนกัน อย่างตอนที่เซียวฮื่อยี้เนี่ยโดนเจ้าของหอนางรมจับไปนางก็บอกมาตรงๆว่าคนนี้คือชายที่ฉันชอบสำหรับนางแล้วการยอมรับว่าชอบคนอื่นไม่ใช่เรื่องน่าอายการชอบแต่ว่าแอบเก็บไว้ต่างหากที่น่าอายไอ้เจ้าของหอนางรมก็บอกว่าแล้วถามเขาหรือยังว่าเขาชอบเจ้าหรือเปล่านางก็บอกว่าไม่เกี่ยวเขาจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเป็นเรื่องของเขาส่วนนางชอบเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของนางและที่สำคัญเลยก็คือต่อให้ตอนนี้เขาไม่ชอบนางก็มีวิธีจะทำให้เขาชอบได้เออแล้วนางก็ทำได้จริงๆด้วยนะ คือพื้นฐานแล้วนางเป็นคนสวยมากอยู่แล้วดังนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ทำให้ผู้ชายชอบแต่ว่าเซียวฮื่อยี้เนี่ยไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปแค่ความสวยอย่างเดียวเนี่ยยังไม่พอแต่นางเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้น นางเป็นมนุษย์เพียงไม่กี่คนนะที่สามารถที่จะตามความคิดของเซียวฮื่อยี้ทันนางจับเขาไปขังไว้เนี่ยซึ่งจะขังคนอย่างเซียวฮื่อยี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเขาก็พยายามจะใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะหลอกล่อแต่ว่านางก็ไม่หลงกลจะมากี่เหลี่ยมนะนางรับได้หมด นอกจากนี้นางยังเป็นคนกล้าหาญนะนางไม่มีวิชาฝีมือแต่นางก็ยังกล้าออกไปตามหาเอ้คนที่แบบซัดอาวุธลับใส่เอ้ลูกน้องของราชาหนูนะ ตอนนั้นเซียวฮื่อยี้ก็ยังชื่นชมในใจว่านางเนี่ยดูอ่อนแอไม่มี yodyut แต่ว่าจิตใจเนี่ยกล้าหาญยิ่งนัก ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือนางเนี่ยเป็นคนที่มองทะลุไปถึงเนื้อแท้ของเซียวฮื่อยี้ซึ่งแม้แต่ตัวเซียวฮื่อยี้เองเนี่ยเขายังไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำนางมองออกว่าเซียวฮื่อยี้เนี่ยปากร้ายแต่ว่าจิตใจดีเขาพยายามจะทำตัวเลวร้ายก็เพื่อที่จะไม่ให้พวกคนโฉดเนี่ยผิดหวังแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆแล้วเซียวฮื่อยี้เนี่ยเป็นคนจิตใจดี ดังนั้นเซียวฮื่อยี้ถึงแม้จะโดนนางจับไปขังไว้แต่นางเนี่ยก็เอาใจเขาอยู่ตลอดมองออกเลยว่านางขังเขาไว้เพราะความเป็นห่วงจริงๆบวกกับความฉลาดของนางความสวยของนางความกล้าหาญของนางและการเข้าใจตัวเซียวฮื่อยี้ในแบบที่ไม่เคยมีใครมองได้ลึกขนาดนี้มาก่อนและแบบนี้เซียวฮื่อยี้จะไม่หวั่นไหวได้ยังไงและถึงเขาจะไม่แสดงออกนะแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยก็ทำให้นางรู้ได้ว่าเขาเองก็มีเยื่อใยกับนางเหมือนกันอย่างตอนที่ไอ้เจ้าของหอนางรมเนี่ยจับเขาไปแขวนต้นไม้ใช่ไหมจริงๆแล้วก็สามารถจะลงมาแล้วก็แอบหนีไปก็ได้แต่ที่เขายังรั้งอยู่เนี่ยเหตุผลจริงๆเป็นเพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีคนแอบซุ่มอยู่เหมือนว่าจะไปที่บ้านของโซเองเขาเป็นห่วงก็เลยยังไม่หนีไปไหนซึ่งไอ้เหตุผลเนี้ยตัวเซียวยีเองก็อาจจะไม่รู้ตัวหรือว่าไม่ยอมรับเขาบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับโซเองว่าที่ยังรั้งอยู่เพราะว่าอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าของหอนางรมเนี่ยมันมีแผนอะไร แต่ว่าโซเองเนี่ยมองออกว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วที่เขายังอยู่ก็เพราะว่าเป็นห่วงนางเนี่ยแหละแต่ว่าจะต้องหวั่นไหวกับนางแน่นอน ทีนี้จุดเปลี่ยนจากแค่หวั่นไหวเป็นมีใจเนี่ยน่าจะเป็นตอนที่อยู่ในโพรงถ้ำด้วยกันตอนนั้นนางก็กระโดดลงมาเพื่อเขาแถมยังแกล้งนะทำเป็นสลบให้เขาเป็นห่วงอะไรแบบเนี้ยเซียวยีเนี่ยปกติจะไม่ค่อยหลงกลใครง่ายๆมีแต่จะไปปั่นคนนู้นคนนี้แต่ว่ารอบนี้เจอนางปั่นซะไปไม่เป็นแต่มันก็เป็นการปั่นแบบน่ารักน่ารักนะปั่นได้สักพักนางก็กลับมาเอาอกเอาใจเหมือนเดิมเจอเสน่ห์แบบนี้เซียวยีก็ต้องหวั่นไหวอยู่แล้วสักพักก็มาถึงตอนที่ฮวยบอกขวดเนี่ยส่งเชือกลงมาใช่ไหมแต่ว่าโซเอ็นเนี่ยไม่ยอมขึ้นไปนะบอกว่าไม่อยากจะเห็นสองคนนี้สู้กันเซียวยีก็เลยบังคับนะบอกว่าเจ้าไม่อยากขึ้นไปข้าจะบังคับให้ขึ้นไปซะดูซิว่าเจ้าจะขัดขืนยังไงแล้วเขาก็โอบเอวนางแล้วก็เกาะเชือกขึ้นไปนางก็ทำเป็นดิ้นนะแต่ว่าในใจเนี่ยยินดีในนิยายบอกว่าสีหน้านางแม้แซงเป็นมีโทสะในใจไม่ทราบปิติยินดีเพียงไหนทั้งนี้เพราะนางทราบว่ามือของนางได้เกาะกุมหัวใจเซียวยีไว้แล้วเออต้องบอกว่าเซียวยีแม้จะทำเป็นขึงขังนะทำเป็นไม่สนใจแต่จริงก็คือหลงรักนางเขาแล้วแหละ ทีนี้ไปดูจูบแรกของสองคนนี้กันอันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้หวานชื่นนะออกจะขมขื่นด้วยคือตอนนั้นที่ซิมรันเนี่ยมาเจอกับเซียวฮื่อยีปกติเจอเซียวฮื่อยีทีไรนะจะต้องวิ่งเข้าหาตลอดแต่ว่าครั้งนี้นางกลับไม่เข้าไปส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเซียวฮื่อยีเนี่ยคอยผลักไสนางตลอดมาส่วนที่สองก็เพราะว่าในใจนางเองตอนนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วและส่วนที่สามก็เพราะว่ามีโซเอ็นอยู่ข้างกายเขา แต่ว่าโซเอ็นเนี่ยก็แฟร์พอนะนางมองออกว่าเซียวฮื่อยีเนี่ยภายนอกผลักไสที่ซิมลังตลอดแต่ว่าในใจเนี่ยยังมีเยื่อใยและนางก็ไปบอกเรื่องนี้ให้ที่ซิมลังรู้ซะด้วยที่นางยอมบอกก็เพราะว่านางอยากจะให้เซียวฮื่อยีเป็นฝ่ายเลือกด้วยตัวเองจริงๆแต่ที่ซิมลังก็ไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่านางเริ่มไม่แน่ใจว่าหากว่าคนที่เซียวฮื่อยีเลือกเป็นนางนางจะดีใจจริงๆหรือเปล่า คือตอนนี้ที่ซิมลังอยู่ในช่วงที่สับสนนางไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อฮวยบอกขวดแล้วก็เซียวฮื่อยีดังนั้นสิ่งที่นางทำได้ตอนนี้ก็คือจากทั้งสองคนไปไกลๆนางก็เลยไป ซึ่งเซียวยีก็ไม่ได้รั้งตัวนางไว้ก็ทำเป็นไม่สนใจแต่ว่าโซเองเนี่ยมองออกภายนอกเขาดูไม่สนใจแต่ข้างในเนี่ยโคตรจะเจ็บปวด เพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยที่ซิมล้างเข้าหาเขาตลอดส่วนเขาเนี่ยก็คอยผลักไสหรือไม่ก็หนีนางไปแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่นางเป็นฝ่ายจากเขาไปมันก็เลยทำให้เซียวยีเนี่ยเจ็บปวดแล้วก็ขุ่นข้องใจอย่างบอกไม่ถูก และนั่นก็ทำให้โซเองเนี่ยน้ำตาไหลนางบอกว่าอิจฉาที่ทีซิมลังเนี่ยจากไปทำให้เซียวยีเนี่ยคับข้องใจขนาดนี้ เซียวยีก็บอกงั้นเจ้าก็ไปสิแต่นางก็ทำไม่ได้นางไม่สามารถที่จะทิ้งเขาไปเหมือนกับที่ทีซิมลังทำเซียวยีก็เลยคว้านางมากอดแล้วก็จูบแต่ว่านางกลับกัดที่ปากเขาแล้วก็ผลักไสออกไปเซียวยีก็งงเหมือนกันคิดว่านางจะดีใจที่เขากอดแต่นางรู้อารมณ์ที่แท้จริงของเซียวยีในตอนนี้นางบอกว่าจะไม่ยอมให้เซียวยีกอดนางแต่ว่าในใจคิดถึงหญิงอื่น จูบแรกก็เลยผ่านไปแบบขมขื่นแปลกๆนะ อ่ะไปดูส่วนที่หวานๆกันบ้างดีกว่าเซียวยีเนี่ยแม้จะไม่เคยรับรักนางตรงๆแต่ว่าก็มีหลายครั้งที่แบบแสดงออกเหมือนกัน อย่างตอนนึงนะติดอยู่ในถ้ำของราชาหนูใช่ไหมอาหารการกินก็ไม่มีตอนนั้นราชาหนูก็โยนส้มลงมา เซียวยีก็แบ่งครึ่งหนึ่งให้โซเองแต่ว่าอีกครึ่งนึงเขาไม่ได้กินเองกลับเอาไปให้กับสองประมุขวังบุปผาทางโซเองก็เลยแบ่งของนางครึ่งนึงเนี่ยยื่นให้เซียวฮือยีแต่ว่าเซียวยีต้องบอกว่าไม่เอาครึ่งนี้จะเอาครึ่งที่นางถืออยู่เพราะว่ามันใหญ่กว่านิดนึงโซเองก็มองค้อนแล้วบอกว่าเจ้าเนี่ยนะนิดนึงก็จะเอาถ้าข้ามีลูกเป็นเหมือนเจ้าเนี่ยข้าคงจะคลั่งใจตายเซียวยีก็บอกงั้นเจ้าก็ตายตอนนี้ซะเลยละกันเพราะว่าถ้าลูกของเจ้าออกมาแล้วดันไม่เหมือนข้าคงเป็นข้าเนี่ยแหละที่จะคลั่งใจตายอันแน่หยอดซะด้วยนางก็เขินนะยังไม่ทันจะบอกรักเลยเนี่ยไปเวมีลูกกันซะแล้ว แล้วนางก็บอกฝีปากแบบนี้สมกับเป็นจอมมารน้อยแห่งหุบเขาคนโฉจริงๆ เซียวยีก็บอกไม่ไม่ไม่ข้าไม่ใช่จอมมารน้อยข้าคือจอมมารใหญ่ส่วนจอมมารน้อยเนี่ยรอให้เจ้าเนี่ยให้กำเนิดออกมาให้ข้าอันแน่หยอดไปอีกดอกหนึ่ง แล้วตอนที่อยู่ในถ้ำหนูเนี่ยสองคนนี้ก็มีสะกิดกันไปจะไปจ้ำจี้กันด้วยนะคือแบบว่าอยู่ในถ้ำว่างๆใช่ไหมไม่มีอะไรทำออกไปก็ไม่ได้สงสัยจะตายอยู่ที่นี่ก่อนตายมีเหลือจะพลาดนางก็สะกิดนะไปมะห้องนั้นนะว่างๆอยู่ซะหน่อยมะโอ้โหเซลยีมีเหลือจะปฏิเสธมีสาวสวยมาชวนขนาดนี้ก็เลยอุ้มนางขึ้นไปแต่น่าเสียดายนะประมุขวานเนี่ยดันมาขัดจังหวะซะก่อนก็เลยอดจ้ำจี้กันเลยจะไปได้กันจริงๆก็ตอนท้ายเรื่องและตอนสุดท้ายเลยเซลยีก็อุ้มนางขึ้นบอกว่าแถวนี้คนเยอะเกินไปไปหาที่เงียบๆกันเถอะก็น่าจะไปได้กันแถวๆถ้ำแถวนั้นนั่นแหละและเรื่องราวก็จบลง เอาล่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความรักของโซเองกับเซียวฮื่อยีนะ น่าเสียดายที่หลายฉากทางซีรีส์เขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดออกมาผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ชอบคู่นี้หรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วเชียร์คู่อื่นมากกว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก่อนจากขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ